ฮะ
อ่ะนุ่น
อุ้ยสงสาร
เข้าเรื่องนี้เลย
แต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราอยากจะพูดอะไรก่อนให้
น้องเออ อ่าเอออยากอธิบายอะไรไหมอะ
อธิบายอามองกลางนะลูก
อ่าก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันมันเหมือนแบบว่ามัน มันจบแล้วหรือเปล่า <laughs> ก็คือเราแบบ move on อยากทำงานต่อเงี้ยค่ะก็ไม่ คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะไป control ความคิดของเขาได้คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขาเงี้ยค่ะคือเราเราไม่สามารถตามใจคนร้อยคนได้อะ
อืม
ความรู้สึกนุ่นหลังจากที่มันมีกระแสถาโถมเข้ามาตอนนั้นน่ะ
แล้วแบบทัวร์มาลงเราเยอะรู้สึกไงบ้าง
เออเรารู้สึกยังไงบ้าง มันเครียดหรือยังไงลูก
ตอนตอนแรกหนูงงนะหนูงงว่าอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นแบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบอุ้ยมีคนแบบปั่น
อา
Twitter อยู่นะอย่าตกใจนะอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ยังแบบเออหรอเราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เออเราก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เราก็งงค่ะ
อืม <chuckles> อืม แล้วพอกระแสมันแรงขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ คนเข้ามาด่าเยอะขึ้นเรื่อย ๆ ตอนนั้น
เราคิดว่าตอนตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะหนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็น
รับมือยังไง? อา
คงเป็นวัฏจักรหรือเปล่าคงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบ
อา เดี๋ยวผ่านมาก็ผ่านไป
ใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบ เป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบเออแบบให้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 แบบบทนางร้าย
เออ เออ
<laughs> อะไรเงี้ยเออเราก็เราก็เราก็งงงอยู่แล้วก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบ ที่บ้านเราโทรมาอาม่าโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราแบบอ่าออกมาพูดหน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือที่บ้านโทรมาอ่าแบบอาม่าโทรมาเราเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารัก
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเออ มัน มัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
อืม
เออ
จนถึงวันเนี้ย มันก็ยังมีคนด่าเราอยู่นะนุ่น
ก็มีค่ะ
แล้วหนูจัดการตัวเองไง หมายความว่าไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เลย หรือว่าอะไรยังไงบ้างลูก?
หนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขา เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเราตัวเราเป็นยังไงเรารู้แล้วก็ยิ่งหนูออกมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่าเออเบื้องหลังเนี่ยคือมันมันไม่ได้มีกันสองต่อสอง
เออ
ค่ะมันแบบทีมงานแบบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแบบเยอะไปหมดแล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่งกว่า
มีทีมงาน
หนูเล่าการ
กว่าจะ
เออไม่งั้น
แบบ
ทำงานกับกับนิกกี้หน่อยว่าแบบมันจำเป็นต้องถึงเนื้อถึงตัวอย่างที่ชาวเน็ตเขามองว่ามันเกินงามไปอะไรอย่างเงี้ยหนูอธิบายอธิบายหน่อยว่าวิธีการทำงานกันยังไง
ในแต่ละหนึ่งเทปที่เขาเอาเราไปออกมันมีการได้พูดคุยกันไหม
มันเป็นการเตรียมหรือเปล่า เอางี้
เอ่อเอ่อส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กันแบบ น่าจะ เจ็ดแปด ปีได้ที่รู้จักกันมาเขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยใสอะไรเงี้ยค่ะจนแบบว่าเออเขาก็ชวนเราไปออก YouTube อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเออเหมือนแบบเอ้ยลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรเงี้ยเออแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคือหนูก็รู้ว่าช่องช่องพี่นิกกี้แบบเป็นเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงเราก็แบบช่วยผลักดันพี่เรา
อืม อืม เออ ๆ
อ่าเพราะว่าพี่พี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบ นุ่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกัน
เออ เออ
คือเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอด
เออ
เราก็จะเรียกว่าลูกพี่เออพี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมดหนูช่วย
อืม อืม ก็คือความหมายของนุ่นหมายความว่า
ก็คือ
พี่นิกกี้เขาต้องการให้เรา
ช่วยกันผลักดันกันเราจริงๆไม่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 คือคือเหมือนแบบว่าคือเหมือนแบบเราช่วยกันผลักดันกันคือเราก็เล่นคือเวลาเราเป็นคนทำงานที่แบบเราจริงจังแล้วเราก็ทำอะไรอะทำสุด
อยากให้เราเล่นแบบนี้แหละ ถูกไหม? อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบไม่อยากมาเสียใจตอนหลังว่าทำไมถึงทำไม่สุดหรือแบบทำไมถึงเราทำงานไม่เต็มที่ในส่วนที่เราจะสามารถเต็มที่มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่พอพอพอความเต็มที่มันจะมีความถึงเนื้อถึงตัวกันมาก
ใช่
อืม
ตรงนี้เรามีการคุยว่ามันได้แค่ไหน limit ตรงไหน
เราเราก็แบบก่อนเวลาเล่นอ่ะเราก็จะแบบเอ้ยอ่ะขอขออนุญาตนะคะก็คือแบบแบบว่ามึงมึงขอมายัง <laughs> เราก็จะแบบมึงขอมายังลูกพี่มึงเล่นได้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้หมายถึงว่าขอก้อยมาแล้วหรือยัง
อ๋อหมายถึงว่าน้องก่อน
เออใช่
แล้วเขาตอบมาว่า
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาทำ YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่แต่สิ่งที่ที่เราทำอ่ะเหมือนคนก็มองว่ามันมันเกินมันเกิน limit ไปหน่อยตัวตัวเราแบบรู้สึกอย่างรู้สึกอย่างนั้นไหมหรือว่าเราโอเคได้แค่นั้น
คือแล้ว ขอดูของ
limit เราได้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ย
คือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามัน
พอย้อนกลับไปดูเองอะไรเงี้ย
มันมันเป็นเรื่องที่มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วมันก็มันออกไปแล้วอะค่ะก็หนูก็หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไม่รับฟังเลยหนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำแล้วก็แบบเหมือนคนที่ที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีเงี้ยค่ะก็ก็คอยแนะนำว่าแบบว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟัง
อืม อือ ๆ ๆ ส่วนตัวนุ่นได้มีโอกาสแบบคุยกับก้อยไหม
อย่าง
หลังจากที่มันเกิดเป็น drama หรือกระแส อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะ
มี เราไม่ได้รู้ สนิท รู้จักกันส่วนตัว อย่างงี้ใช่ไหม?
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้สนิทค่ะ
เออ
อ่ะแต่แต่พอถ่ายไลฟ์สมมติเพจหนึ่ง อี พี อย่างเงี้ยเราได้มีรู้จักก้อยได้ไปคุยนอกรอบมาก่อนที่จะเกิดปัญหาว่าเขาเลิกกันอ่ะเราเคยเจอก้อยไหม
เคยเจอตอนไปร่วมงานถ่ายตลกหกฉาก
อืม
อ๋อก็คือร่วมงานปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่แต่เรายืนยันได้ว่ากับพี่นิกกี้คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความสัมพันธ์ก็คือเป็นในสถานะ
พี่น้อง
ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> มันมีอะไรไม่ได้เลยค่ะถ้าคือแบบแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยตั้งแต่ดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่ไม่มีอะไรแล้วก็แล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนูคือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันจะไม่มันไม่มีอะไรเลย
เออ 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 คือหนูก็มีคนของหนู
อย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูด
ใช
อยู่
อย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูดหลายคนก็มองว่าเราทำให้คู่เขาเลิกกันตรงนี้
่ค่ะ
เหมือน
เราเครียดหรือว่าเรารู้สึกยังไงมั่ง
เหมือนชาวเน็ตตัดสินไปแล้วว่านุ่นคือมือที่สาม
จากคลิปที่มันเกิด
คือคือเขาอาจจะ
อะไรเงี้ย
ขึ้นในของพี่นิกกี้
ตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็นนะคะที่ความจริงมันอาจจะ
ไม่ใช่
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเรียกว่ามันยังไงอะ เราไม่มันเรา control คนอื่นไม่ได้เราไม่สามารถ control ความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนน่ะมันมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติคือเราพอเรามองออกกลับมองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมันมันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์
เออนุ่นน้อยนุ่นน้อยใจพี่นิกกี้ไหมเพราะจนถึงวันนี้พี่เขาไม่ออกมาแบบเคลียร์ให้เราเลยอ่ะ
มันมันมันเจ็บใจ
หนูหนูเข้าใจว่าเขาแบบกำลังรออยู่แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่า
เออ ให้เขาไปง้อ
เออเพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริงเออเรารู้ตลอด
เออ แล้วเรา
แล้วเขา
เงี้ยค่ะ
กลับพระในมือ
มาขอโทษเราไหม ไม่แล้วเขา
กำลังใจล้นมือ
เอาเรา
โป๊กโป๊กพระพระ
จำพาไม่ไม่แล้วพี่นิกกี้ได้มาขอโทษเราหรือว่ามามาอะไรยังไงกับเรามา
คุยไหมได้คุยตัวไหมส่วนตัวไหม
มีค่ะมีมีค่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่า
ยังไงบ้าง
ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวร์ลงเลยอะไรเงี้ยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ผลงานที่เราทำออกไปเราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใครหรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบ จะไปทิ่มแทงใคร เราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้ เอฟ ซี ที่ดูมีความสุขแล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้มเราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทำร้ายใครอย่างเงี้ยค่ะคอนเทนต์ที่ออกไป
หลังจากนี้หลังจากนี้เราจะต้อง drop ความแบบเล่นเล่นจริงของเราลงหน่อยไหมหรือยังไง หรือว่าเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์เรา
จริงๆอ่ะหนูเป็นแต่กับช่องพี่นิกกี้นะ
อ๋อ
เออเพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอ่ะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง <laughs> ในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
เออแล้วทางครอบครัวเราอ่ะมี
จริงๆเรามีคุยกับพี่นิกกี้ไหมว่าเราจะไปคุยกับพี่ก้อยเพื่อไปปรับความเข้าใจครับเพราะมันจะมีประเด็นหนึ่งว่าเพื่อนพี่ก้อยพูดว่ามีเพื่อนผู้หญิงมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่อยากพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากคุยกับพี่ก้อยไหม
คือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เราไงเราก็เลยเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย
อ่า
อืม
อ่า
กับกับเพื่อนพี่เขาละฮะติดเราติดใจอะไรไหม
อะไรนะคะ อะไรนะ
เพื่อนเพื่อนก้อยอ่ะที่ออกมา
แล้วพี่ก้อย
มาแบบว่ามา story ไอจี
มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็มัน ก็อย่างที่บอกว่าเรา control ความคิดเห็นใครไม่ได้เขามีสิทธิ์ที่ที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เออหนูก็เลยหนูไม่อะไร
ร้องไห้ไหมนุ่น เจอหนักๆแบบครั้งแรกในวงการที่แบบโดนหนักขนาดนี้
เครียดหนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบหนูสวดนะโมเลยไปเก้าจบเลยจากสามจบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่เก้าแล้ว
แล้วหนู แล้วหนูก็แล้วหนูก็พกพามาด้วย
ว่าหนูช่วยไหมเพราะรู้แล้ววันนี้หนูพกพามาด้วยนะแต่ว่าพูดจริงแน่นอน
หนูพระมาเต็มกระเป๋าเพราะหนูเพิ่งไปหล่อพระมาหนูเอามาแจก
เออ
ก็เลยก็เลยนิมนต์ท่านมานิมนต์ท่านมาเลย
ได้ต่อ
มา
อ่ะสุดท้ายนุ่นฝากถึงคนที่ติดตามข่าวแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเราแบบได้เคลียร์จริงๆจังๆอะไรเงี้ยอยากจะ
วันนี้ก็คือพูด
ค่ะ
ฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวหรือคนที่เข้าใจเราผิดไปแล้วไหมลูก
ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเออ หนูแบบไม่สามารถ control ความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็ แต่ว่า ในชีวิตจริงอ่ะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทำงานรู้และคนรอบข้างรู้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้หนูก็แบบโอเคแล้ว
แล้วหนูก็มีแฟนของหนูอยู่แล้วใช่ไหม
มีคนคุ
คนคนคุยคน
มีคนคุ
ย
คุยคนคุย
อ่ะแล้วคนคุยเขาถามไหมกับเรื่องราวที่มันหนักหน่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ตอนไปถ่ายงานอะไรเงี้ย
แล้วเขาเออแล้วเขาไม่หึงเลยเวลาเราแบบอ่ะอย่างแบบหอมแก้มพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่
แต่เอาแล้ว อ่า
ดูค่ะดูว่า
หึง
เขาไม่หึงเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่าง
แล้วเขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้แบบพอ
อะไรนะคะ
เขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
มีเคยเจอกันค่ะเคย
ไม่เคยเจอ
เคยเจอกัน
เจอกันที่กองที่ไปถ่าย
ค่ะอะอย่างที่แบบครอบครัวมาถามเราว่าแบบเออเรื่องราวเป็นยังไงอย่างเงี้ยครอบครัวมีแบบอยากให้เราแบบเลิกทำบ้างไหม
ครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่ไม่แบบมาถามมาถามแบบจี้เราเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราเหมือนแบบมีปม
เอา ไม่รู้ว่า
มีปมในเรื่องแบบเราโดนเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบถาโถมเราอะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนลุมแล้วก็แบบ เหมือนความรู้สึกนั้นอะมันย้อนกลับมา
อ๋อในในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอที่เราเราต้องเราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
หนูจะฟ้องใครไหมคะ
อ่ะน้องพี่มี น้องพี่มีคำถามค่ะ
อ่านุ่นกับภาพที่เราโพสต์ล่าสุดอ่าก่อนหน้านี้พี่น้องร้องไห้อะภาพให้ให้อาหารน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะนุ่นขาอืม แฟนๆก็แบบจับตามองแบบภาพนั้นเป็นพิเศษมันเอออยากไปไหนเออมันดูพอดีพอดีพอดี
จริงๆอะวันนั้นน่ะเอ่อคุยกับทีมทีมที่แบบปกติจะมีแก๊งทำบุญกันอยู่แล้ว
อืม
คือเราอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะแวะให้อาหารหมาก่อนที่เกาะเกาะสุนัขค่ะที่นครปฐม
อืม
ค่ะแล้วก็แวะให้วัดแถวนั้นซึ่งมันแบบมันแพลนมันหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมันก็รันมาแบบแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรก
เออตอนนั้น
แต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราเป็นเราเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่แต่ไหนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
แต่เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่อ่าคนเอาโยงกันใช่ปะ
ก็เห็นบ้างค่ะมีมี
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยว
หนูจะฟ้องใครที่แบบมาคอมเมนต์
อ่ะโอเคค่ะ
อ่า
เสียเสียหายหายไหม
มีทีมหลังบ้านคอยแบบเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
มีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่าใจเราอะเราก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากนี้ไปจะไปออกรายการอีกไหม
อโหสิ
ค่ะออก
ไปออกรายการพี่นิกกี้ไหม
ออกรายการใครคะ
พี่นิกกี้ อี พี พิเศษ
ออกอีกได้ไหม
นั่งรถวนกรุงเทพ
หรือว่าแบบเบรกเบรกอาหารไว้ก่อน
หนูจะไปออกไปด่ามันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอาโอเค
เออ เรียกว่าอโหสิเนาะ
โอ้สีค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ไป